สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง และภาพยนตร์ที่เราจะนำมาสปอยในวันนี้ก็คือ Big Hero หกมาแล้วแล้วแล้วไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเพราะว่าในหนังหุ่นมันพูดงี้ไง <laughs> สำหรับวันนี้เราก็จะมาสปอยภาพยนตร์แอนิเมชันเบาสมองกันบ้างนะครับก่อนที่ในเรื่องหน้าก็วางแผนที่จะกลับไปสปอยหนังจีนเหมือนเดิมส่วนใครคนไหนที่อยากให้สปอยหนังอะไรเนี่ยก็สามารถใส่ชื่อเรื่องไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะไปหามาสปอยให้ฟังกันส่วนสำหรับวันนี้เราก็มาฟังสปอยแอนิเมชันเรื่องนี้กันก่อนถ้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยไม่อย่างนั้นแล้วระวังจะฟังสปอยไม่สนุกเลยครับเกี่ยววะคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของ Big Hero หก เริ่มขึ้นณที่ตอกซอยเล็กๆใจกลางเมืองอย่างซานฟรานโซเกียวที่นี่เองได้มีการแข่งบอลที่ผิดกฎหมายซึ่งถือว่าเป็นการพนันอย่างหนึ่งโดยที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องวางเงินเดิมพันและผู้ชนะจะได้เงินทั้งหมดไปโดยในครั้งนี้มาเฟียบ่อนพนันขาโจก็กำลังใช้หุ่นแชมเปี้ยนของเขาต่อสู้กับหุ่นของเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮีโร่และยังไม่ทันได้เริ่มหุ่นของเด็กน้อยคนนั้นก็ถูกหุ่นแชมเปี้ยนของขาโจสับจนเละเป็นชิ้นๆทำให้เจ้าหนุ่มน้อยฮีโร่ต้องขอแก้มืออีกรอบและคราวนี้เขาก็วางแผนที่จะเพิ่มเงินพนันด้วยเลยทำให้เจ้ามาเฟียไม่มีทางเลือกนอกจากจะเล่นไปตามเกมของเด็กจนเมื่อรอบแก้ตัวเริ่มขึ้นเจ้าเด็กน้อยฮีโร่ก็พูดขึ้นมาว่าเมกะบอทได้เวลาสังหารเฮ้หน้าไม่แดงไม่มีแรงหันและในเสี้ยวเวลาที่หายใจเข้ายังไม่ทันหายใจออกไอ้เจ้าหุ่นของมาเฟียขาโจก็ถูกทำลายไม่เป็นท่าซึ่งแทนที่เจ้าตัวจะยอมรับความพ่ายแพ้แต่มาเฟียก็คือมาเฟียวันยังค่ำไอ้เจ้านี่นะครับเขาวางแผนจะสั่งลูกน้องให้จัดการฮีโร่ให้น่วมและแย่งเงินคืนมาทั้งหมดแต่โชคยังดีที่ตอนนั้นพี่ชายของฮีโร่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาช่วยเหลือน้องรักไว้ได้ทันซะก่อนก่อนจะพาเขาซิ่งหนีปิดปิ้ววิดวิดวิวไปพร้อมกับด่าน้องชายไปด้วยว่านายทำแบบนี้ทำไมใช้ความฉลาดของนายไปกับเรื่องพนันโง่เง่าแต่น้องชายอย่างฮีโร่ก็ตอบกับพี่ว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายนะการแข่งบอลก็คือกีฬาที่ผิดกฎหมายก็คือการพนันต่างหากแต่ฉันก็พนันนะนะเพราะมันได้เงินน่ะแต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็ไปจนตรอกถูกพวกตำรวจจับกลุ่มเขาจนได้เลยเป็นเดือดเป็นร้อนให้คุณป้าคนสวยอย่างป้าแคสต้องเข้ามาประกันตัวเด็กๆแต่ได้พาพวกเขาทั้งสองคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยและที่ห้องของพวกเขานั่นเองพี่ชายก็เอาแต่ดุน้องว่าทำไมไม่ใช้ความฉลาดจากการเรียนจบก่อนวัยไปสมัครเข้ามหาวิทยาลัยซะแต่ฮีโร่ก็บอกว่าทำไมฉันต้องไปเรียนเรื่องที่ฉันรู้อยู่แล้วล่ะก็จะขอตัวเพื่อกำลังจะออกไปหาเงินจากการแข่งบอลอีกรอบทำให้ในคราวนี้พี่ชายของเขาไม่มีทางเลือกต้องพาน้องชายไปแต่ว่าในระหว่างทางจะต้องแวะไปเอาของที่มหาวิทยาลัยของพี่ชายก่อนซึ่งมันก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีที่จะมีเพียงนักเรียนหัวกะทิเท่านั้นที่จะเข้ามาเรียนได้เมื่อไปถึงฮีโร่ก็พบกับพวกเพื่อนๆของพี่ชายของเขาที่กำลังยุ่งอยู่การทำโปรเจกต์ของแต่ละคนโดยคนแรกก็คือสาวห้าวอย่างโกโก้ที่กำลังพัฒนาล้อหมุนจากการสั่นสะเทือนของอิเล็กโทรแม็กวาซาบิที่กำลังยุ่งอยู่กับเลเซอร์พลาสมาฮันนี่เลมอนกำลังยุ่งอยู่การเปลี่ยนสสารแข็งอย่างก้อนทังสเตนคาร์ไบให้กับกลายเป็นฝุ่นและคนสุดท้ายเฟร็ดพ่อหนุ่มสติเฟื่องที่มีความฝันว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนร่างกลายเป็นก็อดซิลล่าได้ ถ้าไม่ติดเพียงแค่ว่าเขาไม่มีความฉลาดอะไรเลย เป็นเพียงแค่คนที่ชอบงานวิทยาศาสตร์เท่านั้น ส่วนคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือพี่ชายของฮีโร่ที่มีชื่อว่าทาดาจิ และโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ของเขาแทนตันแตน
หวี
เอออะไรเนี่ยพี่มัชเมลโล่เหรอ เพื่อนพี่ทำแต่เรื่องเจ๋งๆแต่นี่อะไรอ่ะพี่คิดหุ่นมัชเมลโล่เดินได้งั้นเหรอ ไม่เลย แต่นี่คือหุ่นพยาบาล เพื่อนรักนักดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้ผู้ใช้นั้นแข็งแรง สวัสดีผมชื่อเบแม็กพร้อมแล้วสำหรับการดูแล จากระดับ หนึ่งถึงสิบ คุณให้ค่าความเจ็บเท่าไหร่ แต่ฮีโร่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบรอบๆตัวมันซะก่อน ว่าทำมาจากอะไรกันแน่ ซึ่งตัวของเขาเองก็สามารถทายวัสดุอุปกรณ์ที่ประกอบเจ้าหุ่นตัวนี้ขึ้นมาอย่างถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาก็แสดงความประทับใจแก่พี่ชายด้วยว่าไอ้เจ้าหุ่นตัวนี้ค่อนข้างเจ๋งพอดู แถมยังแนะนำให้พี่ชายใช้ถ่านตาช้างจะแรงกว่าถ่านแรดกินคนซะอีก และในตอนนั้นเองเจ้าของมหาลัยอย่างคุณคาราแฮนก็เข้ามาเยี่ยมทาดาจิ แต่ก็ไปพบกับหุ่นบอทไอ้เจ้าตัวเล็กของฮีโร่ที่ใช้ในการแข่ง เขาก็มองว่าฮีโร่นั้นมีพรสวรรค์ก็เลยชวนเข้าเรียนมหาลัยที่นี่ด้วย โดยเงื่อนไขในการเข้าเรียนที่นี่ก็คือโปรเจกต์งานที่ทำให้เราคณะอาจารย์นั้นประทับใจ ก่อนที่พี่ชายจะพาฮีโร่ไปแข่งบอทต่อ แต่ในตอนนั้นฮีโร่ก็คิดได้แล้วว่าเขาไม่อยากจะแข่งบอทต่อไปแล้ว เขาอยากเรียนที่นี่เพราะมหาลัยนี้เต็มไปด้วยคนเจ๋งๆ ก่อนที่ทั้งสองคนจะพากันไปพัฒนาโปรเจกต์ที่เริ่มจากเจ้าหุ่นบอทจอมนักสู้ของเขาณที่โรงรถเก่าๆของป้าแขคนสวยนั่นเอง ก่อนที่เวลาจะล่วงเลยผ่านไปหนึ่งปี งานแสดงโชว์เทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยของพี่ชายก็เริ่มขึ้นฮีโร่ก็ได้นำเอาโปรเจกต์ที่แล้วเสร็จไปแสดงโชว์ร่วมกับคนอื่นๆด้วย โดยในตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจในผลงานของเขามากเท่าไหร่ เพราะกลัวว่ามันจะออกมาแป๊ก ซึ่งขัดกับนิสัยของเขาที่ชอบอะไร perfect ซะมากกว่า ประมาณว่าถ้ามันไม่ออกมายอดเยี่ยม เขาก็ไม่อยากจะให้ใครได้ดู แต่ฮีโร่ก็ได้รับกำลังใจง่ายๆ จากคำพูดของพี่ชายว่านายทำได้ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปบนเวทีและเริ่มแสดงโชว์ของเขา สวัสดีครับ ผมชื่อฮีโร่ เอ่อ นี่คือไมโครบอทที่ยิ่งใหญ่ ถึงมันจะจิ๋วแต่มันจิ๋วแต่แจ๋วครับ ไม่นานนักเขาก็เริ่มโชว์ศักยภาพของไมโครบอทที่เขาได้พัฒนามาเป็นปี ให้กับเหล่าคณะอาจารย์ได้ดู จนพวกเขานั้นถึงกับอ้าปากค้างว่าไอ้ยาเด็กตัวแค่นี้ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเพราะโปรเจกต์ไมโครบอทนั้นถูกสั่งงานและควบคุมด้วยเพียงความคิดมันเป็นอะไรที่ว้าวแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเพราะด้วยจำนวนไมโครบอทหลายล้านตัว มันสามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างได้เพราะเพียงแค่คุณคิดไมโครบอททำทุกอย่างนั้นก็เป็นไปได้ ซึ่งโปรเจกต์ของเขานี้ก็ทำให้คนสนใจมากมายหนึ่งในนั้นก็คือคุณเคลเจ้าของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลกอย่างเคลเทคก็มีแผนที่จะซื้อไมโครบอทของฮีโร่เพื่อจดลิขสิทธิ์เป็นของเขาเอง แต่ว่าศาสตราจารย์คาราแฮนเจ้าของมหาวิทยาลัยก็เข้ามาเตือนฮีโร่ไว้ซะก่อนว่าบุคคลนี้เป็นบุคคลอันตราย เลยทำให้ฮีโร่บอกปัดข้อเสนอของเขาไป ก่อนที่เด็กน้อยจะได้ใบประกาศนียบัตรเพื่อเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แต่ในคืนเดียวกันนั่นเอง ในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนก็มีเสียงสัญญาณเตือนดังออกมาจากในมหาวิทยาลัยที่กำลังเกิดเพลิงลุกไหม้ณที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีทาดาจิที่เป็นห่วงศาสตราจารย์คาราแฮนที่อยู่ด้านในจึงรีบวิ่งตรงเข้าไปยังศูนย์วิจัยเพื่อช่วยเหลืออาจารย์ แต่สุดท้ายก็เกิดแรงระเบิดขึ้นและทุกอย่างก็กลับกลายเป็นเถ้าถ่าน หลายเดือนต่อมาหลังจากการตายของศาสตราจารย์คาราฮานและพี่ชายทาราจิฮีโร่ก็ไม่ไปเรียนตามที่เขาหวังไว้เพราะในตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะเรียนไปเพื่ออะไรและก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะอยู่ไปเพื่ออะไรด้วยจนสมาธงสมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจนชิ้นส่วนของหุ่นบอทนักแข่งก็หล่นไปที่หัวแม่เท้าจนกระทั่งเขาร้องอ้าวขึ้นหุ่นเบแม็กที่อยู่ในห้องของพี่ชายใกล้ๆกันก็เริ่มทำงานขึ้นมา
อืม อืม ไปไง
สวัสดีผมชื่อเบแม็กเพื่อนรักนักดูแลสุขภาพจากหนึ่งถึงสิบคุณเจ็บมากเท่าไหร่แต่ฮีโร่ก็บอกเจ้าหุ่นว่าฉันไม่เป็นไรแต่จากการสแกนของเจ้าหุ่นยนต์ก็ดูเหมือนจะรู้ว่าฮีโร่นั้นกำลังได้รับบาดเจ็บทางด้านจิตใจพอฮอร์โมนของเขากำลังว้าวุ่นเจ้าเบแม็กก็เลยแนะนำว่าอย่าตกใจไปถ้ามีขนขึ้นจากตรงนั้นและก็ตรงนี้เพราะว่านี่เป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตอย่ากลัวเลยนั่นคือฮมอยหอมอยอ่าฮะไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องสะกดก็ได้จนฮีโร่ไปเจอกับไมโครบอทอันหนึ่งที่กำลังดิ้นแปลกๆเขาก็เลยเดาว่ามันอาจจะเสียแต่เบแม็กที่หยิบขึ้นมาดูก็บอกกับฮีโร่ว่ามันกำลังจะไปที่ไหนสักทีก่อนจะเริ่มถามคำถามกับเขาว่าถ้าเขารู้ว่าไอหุ่นไมโครจิ๋วอันนี้จะไปที่ใดจะทำให้อารมณ์ของฮีโร่ดีขึ้นไหมฮีโร่ก็เลยตอบแบบเบลอๆว่าอ่าฮะไอเจ้าเบแม็กอยู่ดีๆก็หายแวบไปทันทีฮีโร่ที่เผลอนึกขึ้นมาได้อ้าวชิบหายแล้วอย่างนี้ไอเจ้าหุ่นอ้วนอาจจะได้รับอันตรายก็เลยรีบวิ่งไปตามท้องถนนเพื่อตามเบแม็กกลับมาจนกระทั่งพวกเขาทั้งสองไปหยุดอยู่ที่โกดังร้างแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนไอเจ้าไมโครบอทจิ๋วนั้นต้องการที่จะเข้าไปข้างในอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จนทั้งฮีโร่และไอเจ้าหุ่นบอทสมาร์ทเมโลก็ได้ร่วมมือกันเพื่อแอบย่องเข้าไปด้านในและไปพบเข้ากับโรงงานผลิตหุ่นไมโครบอทจิ๋วของเขาซึ่งพวกมันทั้งหมดน่าจะถูกทำลายไปในตอนที่เกิดอุบัติเหตุณที่มหาวิทยาลัยแล้วนั่นทำให้ฮีโร่รู้ทันทีว่ามีคนขโมยงานของเขามาเก็บไว้ที่นี่และกำลังผลิตพวกมันให้มีมากขึ้นเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างและทันทีนั่นเองพวกเขาก็ได้รับการต้อนรับจากฝูงไมโครบอทที่ตรงเข้ามาทำร้ายพวกเขาจากการสั่งงานของบุรุษลึกลับที่ใส่หน้ากากกาบุกิทำให้ทั้งสองคนต้องรีบชิ่งหนีผ่านทางประตูของโรงงานลูกทีบพิฆาตเบแม็ก โอ้และต่อยให้พังโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเขาสองคนก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ก่อนจะรีบพากันไปแจ้งคุณตำรวจเกี่ยวกับบุรุษลึกลับที่ได้ทำร้ายพวกเขาและหุ่นยนต์ที่ดูเหมือนจะ ไม่เต็มบาทเท่าไหร่เลยทำให้คุณตำรวจไม่เชื่อคำให้การนั้นแถมเบแม็กก็กำลังแบตหมดฮีโร่เลยพามันมาชาร์จที่แท่นชาร์จตาช้างของพี่ชายจนเบแม็กเผลอพูดชื่อของทาดาจิขึ้นมาและถามกับฮีโร่ว่าทาดาจิไปไหนเหรอฮีโร่ก็บอกว่าพี่ชายนั้นตายไปแล้วเจ้าหุ่นก็สงสัยว่าเขาจะตายได้ยังไงทาดาจินั้นแข็งแรงและทานอาหารดีเขาควรจะมีอายุยืนยาวสิฮีโร่เลยบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจนเขานึกขึ้นมาได้ว่าจริงสิถ้าเกิดมันไม่ใช่อุบัติเหตุล่ะถ้าเรื่องทั้งหมดมันเป็นการจัดฉากนั่นแสดงว่ามีคนอยู่เบื้องหลังและคนคนนั้นก็ทำให้พี่ชายของเขาต้องตายทำให้ฮีโร่ต้องการจับไอ้เจ้าบุรุษใส่หน้ากากคนนั้นมาเข้าคุกให้ได้ส่วนเบแม็กเองก็มองฮีโร่เป็นคนไข้และโปรแกรมของเขาจะไม่ได้รับการ shutdown ทำให้ได้รักษาอาการของฮีโร่ให้เป็นปกติเลยบอกกับฮีโร่ว่าถ้าเบแม็กช่วยเขาจับคนร้ายฮีโร่นั้นจะอารมณ์ดีขึ้นหรือไม่ฮีโร่ก็เลยตอบว่าแน่นอนแต่ก่อนอื่นเราต้องอัปเกรดนายก่อนตัวนุ่มนิ่มอย่างนี้สู้ใครไม่ได้หรอกก็จะทำการอัปโหลดโปรแกรมคาราเต้และปริ้นชุดเกราะโพลีคาร์บอนแบบถูกๆให้เจ้าเบแม็กสวมใส่ก่อนที่มันจะเริ่มสงสัยและถามคำถามกับฮีโร่ว่าคาราเต้เนี่ยมันทำให้เขาเป็นหุ่นที่ดูแลสุขภาพคนอื่นได้ยังไงฮีโร่ก็เลยตอบไปว่าคาราเต้ทำให้คนแข็งแรงไอ้เจ้าหุ่นเบแม็กก็เชื่อและจัดการสอยแผ่นไม้จนแหกแผ่นแล้วแผ่นเล่าและเมื่อเห็นว่าเจ้าเบแม็กนั้นพร้อมแล้วพวกเขาก็ออกตามล่าไอ้เจ้าตัวร้ายที่ใส่หน้ากากคาบุกิในทันทีซึ่งในคราวนี้ไอ้เจ้าไมโครบอทจิ๋วก็พาพวกเขาไปจนถึงท่าเรือและไปพบเข้ากับเจ้าตัวร้ายที่กำลังเก็บกู้ซากอะไรบางอย่างแถมในตอนนั้นกลุ่มเพื่อนๆของทาราจิก็ได้แอบตามฮีโร่มาด้วยเพราะพวกเขานั้นเป็นห่วงพอหลังจากที่ทาราจิตายฮีโร่ก็เอาแต่เก็บตัวมาตลอดแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาเป็นห่วงกันเพราะไอ้เจ้าหน้ากากคาบุกิกำลังพุ่งเข้ามาจู่โจมพวกเขาแต่เบแม็กก็ตรงเข้ามาช่วยทุกคนไว้ได้ทันแต่ไม่นานมันก็ถูกอัดจนลอยละลิ้วทำให้ทุกคนเห็นว่าตอนนี้ท่าจะไม่ดีแล้วต้องรีบพากันขึ้นรถเผ่นกันก่อนเพราะไอ้เจ้าตัวร้ายกำลังตามไล่ล่าพวกเขามาติดๆแต่เจ้าวาซาบิเดินขับรถไปจอดติดไฟแดงซะได้จนโกโก้ถึงกับงงว่านายจะหยุดรถทำไมก็ถ้าไปหยุดตำรวจก็จับนะสิจะบ้าเหรอตอนนี้เรากำลังหลบหนีไอ้เจ้าวายร้ายในหนังนะเว้ยโกโก้เลยทนไม่ไหวต้องเข้ามาขับซิ่งเองกับมือจนสุดท้ายแล้วเธอก็พาทุกคนแหกโค้งจนหนีรอดมาได้แต่ก็พากันร่วงตกทะเลซึ่งสุดท้ายความตุ้ยนุ้ยของเจ้าเบแม็กก็พาทุกคนลอยขึ้นมาเหนือน้ำได้สำเร็จและทุกคนก็พากันเดินลัดเลาะไปตามทางจนไปหยุดอยู่ที่คฤหาสน์หลังหนึ่งไอ้เจ้าเฟรดก็บอกว่าเอาละเข้าบ้านกันได้แล้วทุกคนแต่โกโก้ก็ด่าเจ้าเฟรดว่านี่มันใช่เวลาจะมาล้อเล่นไหมเนี่ยเรากำลังถูกตามล่านะแต่ฉับพลันก็มีพ่อบ้านเดินออกมาและพูดคุยกับเฟสด้วยมารยาทงามสวัสดีครับคุณหนูยินดีต้อนรับกลับบ้านจนทุกคนถึงกับอึ้งกินหมี่ดูจากสภาพแล้วกูนึกว่ามันเนี่ยนอนใต้สะพานนี่กลายเป็นคุณชายในคฤหาสน์หรูซะได้จนไอ้เจ้าเฟสถึงกับบ่นว่าอย่าตัดสินใครที่ภายนอกนะครับในเมื่อทุกคนมาถึงที่ห้องส่วนตัวของเฟสพวกเขาก็มาประชุมกันว่าไอ้เจ้าวายร้ายที่ใส่หน้ากากคาบุกิคนนี้คือใครกันแน่ไอ้เจ้าเฟสก็โชว์ภูมิว่าตัวร้ายในคราวนี้จะต้องเป็นไอ้เจ้าเครแน่นอนเพราะไอ้เจ้าหมอนี่แสดงออกอย่างมากว่าต้องการหุ่นไมโครบอทของฮีโร่เมื่องานแสดงโชว์และจัดฉากอุบัติเหตุเพื่อขโมยไมโครบอทไปทั้งหมดแต่หลักฐานแค่นั้นคงจะบอกอะไรไม่ได้จนเบแม็กเผลอเอาผลสแกนของชายสวมหน้ากากนั้นให้กับฮีโร่ได้ดูเลยทำให้เขารู้วิธีที่จะตามหาคนร้ายโดยการอัปเกรดเซ็นเซอร์ตรวจจับของเบแม็กนั่นเองและในคราวนี้การจะจับคนร้ายจะมีเพียงแค่เบแม็กก็คงไม่พอเพราะในตอนนี้พวกเรามีทีมแล้วและก่อนที่ฮีโร่จะเริ่มสร้างทีมของเขาขึ้นทุกคนก็ต้องได้รับการอัปเกรดจากโปรเจกต์ความสามารถเฉพาะตัวโดยจุดมุ่งหมายทั้งหมดก็คือหน้ากากคาบุกิของชายคนนั้นที่มีเซ็นเซอร์การสั่งการของหุ่นไมโครบอทเมื่อชิงหน้ากากออกมาได้ ตัวของเขาก็ไร้พิษสงในทันที โดยคนแรกที่ได้รับการอัปเกรดชุด นั่นก็คือฮันนี่เลมอนกับลูกบอลเปลี่ยนสภาพสสารที่ใช้แปรสภาพเป็นของแข็งของเหลวได้ในทันที โกโก้กับชุดแข่งอิเล็กโตบอทกับแรงสะเทือนช่องว่างที่สามารถพาเธอไปได้ทุกที่ โดยความเร็วรถแข่งระดับ เอฟ วัน ต่อมาก็จะเฟรดกับชุดหนังสัตว์ประหลาดพลังกระโดด แถมยังสามารถพ่นไฟทำลายล้างสูงได้ด้วย ส่วนวาซาบิเองก็ได้รับชุดที่มีเลเซอร์พลาสมาที่สามารถหั่นทุกอย่างเป็นซากได้อย่างง่ายดาย ส่วนคนสุดท้ายก็คือเจ้าหุ่นเบแม็กที่ตอนนี้ได้รับการอัปเกรดจาก material ชั้นดีของบ้านเฟรดกลับกลายเป็นโคตรหุ่นที่เห็นแล้วต้องอ้าปากค้างอย่างไอออนแม็กสวัสดีผมคือเบลิเฟอร์ ผมคือเบแม็กตั้งหากเพื่อนรักนักดูแลสุขภาพของคุณ แต่เดี๋ยวนะฮีโร่ไม่ได้โปรแกรมเขาไว้แบบนี้ นายจะต้องดูดุดัน เถื่อนและแข็งแรง เริ่มจากท่ายิงหมัดมหาปลัยที่มีพลังทำลายล้างสูง จนสามารถเจาะกำแพงเป็นรูได้ ถัดมาคือโหมด flight ที่จะพาคนขี่นั้นเหินเวหา ของปีกหน่อยเบแม็กก่อนที่จะหุ่นเบแม็กโฉมใหม่จะกางปีกพรึบออกมา และพาฮีโร่บินขึ้นไปบนน่านฟ้าของซานฟรานโซเกียวอย่างเร็วจีจนทำให้หัวใจของฮีโร่เต้นแรงแต่ประสาทสัมผัสทั้งหมดดีเยี่ยม เบแม็กก็รับรู้ถึงอาการของฮีโร่ว่าร่างกายของเขากำลังทำงานแบบกระปรี้กระเปร่า นั่นหมายความว่าการรักษาได้ผลและเบแม็กจะช่วยเหลือฮีโร่ในการตามจับเจ้าคนร้ายหน้ากากคาบุกิเพื่อที่ตัวของเบแม็กเองจะได้พักผ่อนจากการ shutdown และตัวของมันก็พาฮีโร่ขึ้นไปสแกนคนทั้งเมืองนำบอลลูนลอยฟ้าก่อนจะไปพบสัญญาณชีพจรที่ตรงกันอยู่ณที่เกาะแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลตัวเมืองพวกเขาจึงไม่รอช้าเลยรีบมุ่งหน้าตรงไปที่เกาะลึกลับแห่งนั้นทันที แต่ก็พากันไปตกใจนกพิราบซะก่อน ทุกคนเลยเผลอโจมตีมัวๆจนเจ้านกถึงกับงงว่าอีหยังวะมนุษย์ก่อนจะบินจากไปอย่างเงียบๆทุกคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยได้ถึงกับเขินเลมอนก็เลยพูดปลอบใจทุกคนวันนี้ซ้อมซ้อมซ้อมจนเมื่อทุกคนเข้าไปสำรวจตัวอาคารด้านในก็เผลอไปพบกับวิดีโอทดลองที่เคลนั้นได้กำลังสร้างโปรเจกต์เครื่องย้ายมวลสารอย่างเจ้าประตูวาร์ปที่สามารถส่งผ่านสิ่งของผ่านประตูมิติได้ แต่ด้วยความรีบร้อนเคลได้ส่งนักบินที่เป็นมนุษย์เข้าไปยังประตูมิติจนเกิดเหตุขัดข้องทำให้ประตูนั้นระเบิดและทุกอย่างก็พังทลายลงพร้อมกับชีวิตของนักบินคนนั้นด้วยและทันใดนั้นเองพวกเขาก็ถูกจู่โจมจากก้อนอิฐขนาดมหึมาที่ลอยละลิ้วมาทางพวกเขาแต่เบแม็กก็เข้าช่วยเหลือทุกคนไว้ได้ก่อนจะใช้ท่ายิงหมัดเข้าต่อสู้กับชายสวมหน้ากากที่ในคราวนี้ทุกคนก็ได้ร่วมมือกันเข้าต่อกรกับชายคนนั้นแต่ด้วยความไร้ประสบการณ์ต่อสู้ก็ทำให้เหล่าฮีโร่ทุกคนถึงกับสู้ไม่ได้เพราะไม่เคยลงสนามของจริงมาก่อนก็ทำให้พวกเขาทำอะไรดูขัดแข้งขัดขากันไปซะหมดจนฮีโร่ได้ขี่เบแม็กได้พุ่งจู่โจมกระโดดชิงเอาหน้ากากมาได้สำเร็จและพบว่าแท้จริงแล้วตัวจริงของชายสวมหน้ากากคนนั้นไม่ใช่คุณเคลแต่กลับเป็นศาสตราจารย์คาราแฮนคนที่ฮีโร่เคารพรักมากที่สุดซึ่งนั่นก็รวมถึงพี่ชายของเขาด้วยทางฮีโร่เองก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะคิดว่าศาสตราจารย์นั้นได้ตายไปแล้วและในวันนั้นพี่ชายของเขาได้ตรงเข้าไปช่วยแต่ศาสตราจารย์ก็ไม่สนใจพี่ชายของเธอนั้นโง่เองที่ตัดสินใจอะไรบุ่มบามจนทำให้ฮีโร่นั้นโมโห ได้สั่งให้เบแม็กฆ่าเขาทิ้งซะแต่ว่าเบแม็กนั้นไม่ยอมทำเพราะเขาเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมให้ช่วยเหลือและดูแลมนุษย์ต่างหากฮีโร่จึงจัดการถอดเอาชิปประมวลผลของพี่ชายออกมาและป้อนโปรแกรมคำสั่งให้เบแม็กอยู่ในโหมดทำลายลูกเดียวเอาเลยเบแม็กฆ่าเขาซะจนเบแม็กที่ตอนนี้อยู่ในโหมดคลั่งเต็มอัตราศึกก็ตรงเข้าไปจัดการศาสตราจารย์คาราแฮนจนเกือบจะทำให้เขาตายอยู่หลายครั้งเลยทำให้พวกลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ทนไม่ได้ต้องเข้ามาช่วยเหลืออาจารย์ไว้เลยหันเข้าไปต่อสู้กับเบแม็กแทนซึ่งก็ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเบแม็กได้จนทำให้หน้ากากสั่งการกระเด็นออกไปและตกอยู่ในมือของศาสตราจารย์คาราแฮนอีกครั้งเขาจึงใช้โอกาสนั้นควบคุมไมโครบอทและหนีไปในทันทีจนสุดท้ายแล้วเลมอนก็นำเอาชิปของทาดาจิมาใส่คืนให้กับเบแม็กจนตัวของมันนั้นใจเย็นลงก่อนที่ตัวของมันจะเริ่มพูดกับทุกคนว่าขอโทษนะตัวของมันไม่ควรจะทำร้ายมนุษย์เขาไม่ได้ตั้งใจจนฮีโร่ถึงกับโมโหและเข้าไปต่อว่ากับทุกคนว่าฉันไม่น่าพาพวกนายมาด้วยเลยจนพวกเขาต้องทะเลาะกันเองและโกโก้ก็ยังบอกว่าพวกเรามาช่วยนายจับคนร้ายไม่ได้มาฆ่าใครซะหน่อยพอเถียงอะไรไม่ได้ฮีโร่ก็สั่งให้เบแม็กรีบบินกลับบ้านกันในทันทีก่อนที่เขาจะถอดหมวกของมันเพื่อมาซ่อมแซมในส่วนที่เป็นเซ็นเซอร์เพื่อหวังว่าจะไปตามล่าศาสตราจารย์ต่อแต่เขาจะต้องถอดชิปช่วยเหลือของพี่ชายออกซะก่อนแต่เบแม็กก็ไม่ทำเขาไม่อนุญาตให้ฮีโร่นั้นเปิดฝาชิปได้ก่อนจะบอกว่าเขาเป็นหุ่นช่วยเหลือคนไม่ใช่หุ่นทำร้ายทาดาจิพี่ชายจะต้องการแบบนี้จริงๆเหรอฮีโร่ก็เลยด่าว่าทาดาจินั้นตายไปแล้วนายไม่เข้าใจหรือไงและไปทุบหน้าอกของเบแม็กจนเทปบันทึกวิดีโอของพี่ชายนั้นได้ฉายผ่านท้องของเบแม็กออกมาว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะพัฒนาเจ้าหุ่นเบแม็กเพื่อเป็นหุ่นที่ช่วยเหลือทุกคนในยามที่ยากลำบากลองคิดดูว่าหุ่นตัวนี้จะช่วยเหลือชีวิตคนได้มากแค่ไหนถ้าเขาโปรแกรมมันออกมาได้สำเร็จก็เลยทำให้ฮีโร่นั้นคิดได้และเผลอลดอคติของตัวเองลงและเริ่มพูดขอโทษกับเบแม็กและไม่นานนักพวกเพื่อนๆก็ตามเขามาถึงบ้านเขาก็เลยขอโทษกับทุกคนด้วยที่หุนหันพลันแล่นไปเลมอนก็เลยนำเอาวิดีโอที่เก็บซากมาได้มาฉายให้กับฮีโร่ได้ดูอีกครั้งเพื่อหาว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจให้คาราแฮนนั้นก่อเหตุร้ายในครั้งนี้ก่อนจะไปพบคำตอบว่าจริงๆแล้วนักบินที่ได้รับอุบัติเหตุจากการระเบิดของประตูมิติก็คือลูกสาวของศาสตราจารย์คาราแฮนนั่นเองและนั่นหมายความว่าเขาต้องการที่จะล้างแค้นให้กับลูกสาวสุดที่รักของเขาโดยการจัดการกับเจ้าเคลแน่นอนเมื่อเห็นเป็นอย่างนั้นทุกคนก็ไม่รอช้ารีบตรงไปยังตึก เค เทค Industry ที่เคลนั้นกำลังกล่าวเปิดงานก่อนจะถูกตรงเข้าจู่โจมโดยไมโครบอทหลายล้านตัวของศาสตราจารย์ที่พูดกับเคลว่านายจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่นายนั้นทำกับลูกสาวของฉันซึ่งเขาก็ปฏิเสธว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุต่างหากนายไม่เข้าใจหรือยังไงแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรที่หยุดศาสตราจารย์คาราแฮนได้เขาก็ได้ควบคุมไมโครบอทให้นำเอาชิ้นส่วนของประตูมิติมาประกอบเข้าด้วยกันให้อยู่บนเหนือสุดของตึก เค เทค Industry เพื่อหวังว่าจะดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคนั้นได้สร้างมากับมือให้รู้จักการสูญเสียซะบ้างแต่ในตอนนั้นกลุ่มของเราฮีโร่ก็ได้เข้ามาขัดขวางศาสตราจารย์และบอกให้เขาหยุดการกระทำซะแต่มีหรือที่เพียงคำพูดจะสามารถคืนสติศาสตราจารย์ได้พวกเขาก็ต้องต่อสู้กันก่อนโดยที่ทุกคนนั้นก็มาไม้เดิมก็คือไม่สามารถสู้กับไมโครบอทหลายล้านตัวได้ยกเว้นแต่ฮีโร่ ที่ไปสังเกตเห็นว่าประตูมิตินั้นถึงแม้จะดูรุนแรงและดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าเจ้าไมโครบอทจิ๋วหลายล้านตัวจะไม่ได้รับการยกเว้นเขาก็มีแผนที่จะทำลายไมโครบอทให้มันถูกดูดขึ้นไปบนฟ้าและเริ่มสั่งการให้กับทุกคนได้รู้ว่าให้ทุกคนเนี่ยจัดการไมโครบอทให้แหลกเป็นเสี่ยงๆโดยตัวของเขาและเบแม็กจะมุ่งเป้าไปยังหน้ากากอย่างเดียวจนสุดท้ายด้วยความช่วยเหลือกันไอ้เจ้าหุ่นไมโครบอทที่ถูกทำลายไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กระจัดกระจายและถูกดูดขึ้นไปบนฟ้าเข้าประตูมิติและหายไปเลยทำให้ศาสตราจารย์คาราเฮนไม่มีไมโครบอทไว้ใช้งานจนทำให้เขาถูกจัดการได้อย่างง่ายๆเพราะเขาไม่มีไมโครบอทคุ้มกันแล้วและเมื่อไร้ไมโครบอทไอ้เจ้าประตูมิติที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ร่วงหล่นลงมาพร้อมกับยังทำงานไปด้วยคุณเคเลยสั่งให้ทุกคนรีบหนีให้ห่างจากประตูมิติเพราะมันจะดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างหายไปก่อนที่สุดท้ายมันจะเกิดระเบิดขึ้นทุกคนจึงไม่รอช้ารีบหนีออกให้ห่างแต่ดูเหมือนว่าเจ้าเบแม็กจะสามารถตรวจสัญญาณชีพที่อยู่ด้านในของประตูมิติได้ฮีโร่เลยเดาว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณชีพของลูกสาวศาสตราจารย์ก็ได้พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะตรงเข้าไปในประตูมิติเพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ชีพลูกสาวของศาสตราจารย์ให้ได้ซึ่งเมื่อพวกเขาไปถึงประตูก็ไปพบว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่ดูแล้วช่างสวยงามและบิดเบี้ยวจนไปพบเข้ากับพอร์ตนักบินซึ่งก็คือลูกสาวของศาสตราจารย์ที่ตอนนี้เธอยังหายใจอยู่เบแม็กกับฮีโร่จึงใช้ไอพ่นที่มีเหลืออยู่น้อยนิดพุ่งกลับไปแต่สุดท้ายเจ้าหุ่นเบแม็กก็ถูกกระแทกจากเศษตึกเคลเทคจนทำให้ชิ้นส่วนของไอพ่นนั้นพังแต่ว่ายังมีส่วนของหมัดล็อกเก็ตนั้นที่ยังสามารถใช้งานได้เจ้าเบแม็กก็ตรงเข้าไปไกลๆและใช้หมัดล็อกเก็ตจ่อไปยัง pod ของนักบินพร้อมกับพูดกับฮีโร่ว่าผมปิดระบบไม่ได้ถ้าคุณไม่บอกว่าคุณพอใจกับการดูแลของผมคุณพอใจกับการดูแลของผมหรือไม่ฮีโร่ก็บอกจะบ้าหรือไงจะให้ฉันทิ้งนายไว้ที่นี่เหรอฉันไม่พอใจการดูแลของนายหรอกซึ่งในตอนนี้ประตูก็เกือบจะปิดแล้วและไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงกันเบแม็กก็ถามกับฮีโร่อีกครั้งว่าคุณพอใจกับการดูแลของผมหรือไม่ฮีโร่เลยร้องไห้ออกมาและตรงเข้าไปกอดกับเบแม็กและบอกเพียงสั้นๆว่าฉันพอใจที่มีนายดูแลเบแม็กเลยใช้หมัดล็อกเก็ตยิงไปที่ pod เพื่อส่งทั้งสองคนกลับไปยังโลกมนุษย์และตัวของเขาก็ปิดระบบลง ในเมื่อเขาออกมาพร้อมกับ pod ของนักบินลูกสาวคาลาแฮนที่ยังมีชีวิตอยู่ศาสตราจารย์ก็เต็มใจที่จะถูกจับเข้าคุกและหลังจากนั้นฮีโร่ก็ตัดสินใจที่จะกลับเข้าไปเรียนโดยใช้ห้องของพี่ชายเป็นห้องทำโปรเจกต์ก็จะไปพบว่าหมัดล็อกเก็ตของเบแม็กนั้นได้มีชิปสั่งการของพี่ชายของเขาอยู่ซึ่งนั่นมันหมายความว่าเบแม็กยังคงอยู่กับเขาในแท่นชาร์จตาแรดกินคนนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นทุกๆคนก็มารวมตัวกันภายใต้ชื่อ Big Hero หก ที่มีจุดมุ่งหมายนั่นคือการช่วยเหลือทุกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองซานฟรานโซเกียวแห่งนี้และเรื่องราวก็จบลงสำหรับใครที่ชอบสปอยนี้อย่าลืมฝากไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ